พ่อป๋องกพล ดึงหนึ่งจังหวะแล้ว power shot โอ้โห ดูครับ กะพลทองพับครับชื่อนี้ ต้องจดจำไว้ครับแกบอกว่าแกเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในเกมนะเวลานี้เลยนะครับปีสองพันยี่สิบสี่นี้นะ นะสวัสดีครับ นะครับวันนี้ก็มีเล่นคนใหม่เข้าเกมนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นยอดตำนานเรือจ้างเป็นสุดยอดแห่งยุค นะครับไม่ว่าจะยุคเก่ายุคใหม่เนี่ย คนคนนี้ปั้นมาหมดแล้วนะครับแล้วเข้ามาสู่เกม FC Online ของเรานะครับก็เราจะมาดูกันว่า นักเตะคนนี้เนี่ยจะมาแบกได้หรือเปล่านะครับสามารถรับฟรีได้เลยนะครับใครที่ ยังไม่มีนะก็เข้ามาเกมมารับได้แล้วก็มาเปิดตรงนี้เลยนั่นก็คือพ่อป๋องกพลทองพับนั่นเองนะครับหรือว่าป๋องเดอะช็อคนะครับทุกคนน่าจะรู้สรรพนามแกอยู่แล้วล่ะนะครับก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรยาวยืดนะครับเป็นเรือจ้างเป็น สุดยอดแห่งคนที่พาหลายใครหลายๆคนเข้าวงการพาให้เติบโตโด่งดังนะครับก็หวังว่าพ่อป๋องเนี่ยจะมาแบกเราในเกม FC Online ได้นะครับไปฮะเรามาเปิดใช้พ่อป๋องกันครับ ดูว่า stat โอ้โหหนึ่งร้อยยี่สิบสี่บวกแปด นะฮะ เดี๋ยวต้องมายืนใน full ลิเวอร์พูลของเรานะครับนี่ฮะเปิดมาเรียบร้อย นี่ฮะ พ่อป๋องเดี๋ยวมายืนกับลิเวอร์พูลเลยเอาใครออกไปก่อนดี เอา แม็กก้าออกไปก่อนมา พ่อป๋องในตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม นะครับ ซี เอ็ม แต่เล่นหน้าได้ด้วยนะให้ดู stat ก่อน นะครับดู stat ก็คือโอ้สองเท้านะครับ มีปั่นมีเปิดมียิงไกลมี playmaker นะครับมี swerve ส่งบอลได้ดีมีส่งไกลแม่นยำก็คือทั้งส่งทั้งยิงได้หมดเลยนะครับได้หมดเลยจริงๆดูถ้าไปยืนสมมุติว่าสักบวกห้าเนี่ยก็ stat ก็ประมาณนี้นะครับ stat สวยๆงามๆความเร็ว speed ต้นมีอันจริงนะคือร่างโคลนของเดียโก้มาราโดน่าเลยนะครับเพราะว่าพ่อป๋องบอกว่า ไอดอลของเขาแล้วก็ฝีมือเขาเนี่ยคล้ายคลึงกับเดียโก้มาราโดน่าก่อนจะไปลองเนี่ย นะครับ ขออนุญาต แต่งตัวให้พ่อป๋องก่อน นะฮะ พ่อป๋องโอ้โหหน้าเหมือนด้วย แล้วหน้าเหมือนด้วยดิ นะครับ ใช้ได้บอกว่าใช้ได้เลยนะครับโอเคใส่ถุงมือให้แกหน่อยสีอะไรดี สีชมพูแล้วกันจะได้เห็นชัดๆใส่คอสั้นด้วยนะเป็นเด็กกรุงเทพคริสเตียนเนี่ย นะครับรองเท้าใส่อะไรดีเก่าๆหน่อย Predator แล้วกัน กำลังมา Predator สีเหลืองเลยพ่อป๋องเห็นชัดๆนะครับเบอร์แกบอกว่าแกชอบเบอร์สิบมากๆนะขออนุญาตแม็กอลิสเตอร์ก่อนแล้วกัน ขออนุญาตแม็กอลิสเตอร์ก่อนใส่เบอร์ขอให้พ่อป๋องใส่เบอร์สิบก่อน นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับพ่อป๋องนะครับขอแก้นิดนึงนี่นี่นี่เป็นอย่างนี้ก็แล้วกัน โอเคครับพ่อป๋องในชุดลิเวอร์พูลเนี่ย ไปครับเดี๋ยวไปดูกันครับไปดูกันว่าจะโหดแค่ไหนครับนะครับมา นี่ครับสัมผัสแรกพ่อป๋องโอ้โหแล้วขอดูสัมผัสแรกก่อน คือการเลี้ยงนี่ผิวมากนะครับ ผิวมากๆฮะ ครับให้มาพ่อป๋อง คลึงบอลหนึ่งทีแล้วกดด้วยซ้ายเลยแล้วโอ้ยลูกพุ่งฮะ ตอเลสพ่อป๋องวิ่งทำทางดิโอ้ยแล้วยังไงฮะพ่อป๋องเข้าขวาแล้วกดติดเพื่อนเอาปะโตเอ้ยพ่อป๋องอีกที เดือดฮะ ปะโอ้โหแล้ว tackle ครับเราไปเองจังหวะนี้พ่อป๋องยังไง พ่อป๋องดึงจังหวะแล้ว แล้วลากเองหลบเองโอ้โหลูกนี้ คนเดียวไปหน่อยฮะ พ่อป๋อง พ่อป๋องตอก ไปจังหวะนี้ครับ พ่อป๋องดึงหนึ่งจังหวะให้มาแม็ก แม็กลิสเตอร์ให้มาที่พ่อป๋องแล้วโอ้โหพ่อป๋องโดนน้ำฟาวจังหวะนี้ มา พ่อป๋องกดไกลแล้วโอ้โหยังฮะยังไม่มีประตูครับ จังหวะนี้พ่อป๋องตัดได้ครับตัดได้แล้วยังไงคืนมาก่อนแม็กลิสเตอร์แล้วพ่อป๋องล่วงไปอีกแล้ว ตัวเขาเรียกว่าตัวโดนตัดเกมฮะปั่นโค้งไปป๋องกพล คือคือยิงลูกต้องต้องบอกอย่างนี้นะฮะด้วยความที่เราอุ้ยเอ้าเราตัดได้ที่เรากด ไปพ่อป๋อง เล่นกับเพื่อน ให้มาเคอรี่กักโปพ่อป๋องพ่อป๋องยังไงปั่นโค้งติดอยู่ ไปฮะ พ่อป๋อง พ่อป๋องปั่นด้วยขวาแล้วโอ้โหดูครับกองหลังยืนอยู่สามที่ตัวแล้วพ่อป๋องจัดให้ครับนี่ครับโอ้โหแล้วดู แหมมีจุกตรง กลางผมด้วยนะมาพ่อป๋องอีกทีครับ เปลี่ยนแกนไป คือต้องบอกอย่างนี้ครับด้วยความที่ผมเนี่ยเป็นนักแข่งด้วยนะครับก็ได้จับเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าพ่อป๋องเนี่ยเป็นเป็นนักเตะในเกมเนี่ยที่ที่รู้สึกว่าการยิงเนี่ย ลูกพุ่งแรงนะครับแล้วก็มีความที่แบบ คือเอาง่ายไม่ stat ไม่หลอกตาเอาง่ายดูดิดูเลี้ยงบอลเนี่ยครับมันคล่องครับแล้วแล้วแล้วลูกยิงพุ่งลูกปั่นก็ถือว่า ใช้ได้เลยนะครับเนี่ยมันมันบอลมันพุ่งเห็นปะคือจังหวะบอลที่ออกไปจากเท้าเนี่ยมันพุ่งนะครับก็ ไปที่ยังไม่มีก็มารับได้ในเกม FC Online นะครับเรือจ้างคนนี้อาจจะแบกคุณ ขึ้นแรงสูงๆได้เลยนะปล่อยที่เราปั่นจังหวะนี้ปั่นด้วยขวาแล้วโอ้โห เขาออนโกเลยโอ้โหแล้วฉุนเลยครับว่าป๋องฉุนเลยป๋องเลยครับถ่ายมาทางขวาโคดี้กักโปพ่อป๋องกพลเราตอกหนึ่งจังหวะแล้วปั่นด้วยซ้ายโค้งๆจังหวะนี้ของพ่อป๋องนะแล้วโอ้โหดูใส่เบอร์สิบแล้วชี้ชี้ นี่ชี้แบบด็อกเตอร์มาคัดเลยนะครับส่วนสูงอาจจะไม่ได้สูงมากแต่ได้มาด้วยเรื่องของความพิ้วนะ สำหรับพ่อป๋องกพลนะครับ เราแทงมาจังหวะนี้ครับให้พ่อป๋องจังหวะนี้ยังไง assist ได้ไหมโอ้โหติดนิดนึงพ่อป๋องยังยังฝืนยังฝืนแล้วปาดมาให้เพื่อนด้วยกัน assist แล้วไปอีกหนึ่ง assist ครับพ่อป๋องโอ้โหเล่นกับโคดี้กักโปตอเลสครับป๋องกพลนี่นี่มีดีใจในเฟรมด้วยโอ้โห ต้องบอกว่าทั้งยิงทั้งจ่ายนะ นะแล้วขยันด้วยเมื่อกี้มีพลังความดุดันไปแย่งคืนมาอีกนะครับแม้จะเสียบอลไปแล้วนะ บอกว่าครบเครื่องจริงครับ สมคำล่ำลือจริง ยังไงฮะจะยิงประตูลูกที่พันแปดร้อยได้หรือไม่ครับ ให้มาตรงนี้ตอเลสตอเลสคืนมาพ่อป๋องแล้วปั่นไหมปั่นของโค้งโอ้โห เอาไปอีกหนึ่งครับพ่อป๋องกพลแล้วนี่ฮะยิงประตูที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ในอาชีพการค้าแข้งของตนเองได้แล้วนะครับยิงแรงเหมือนข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาจริงๆฮะ อวยไปปะ เพราะว่าพ่อป๋องได้บอลอีกทีซีดัน turn มาจังหวะนี้หนึ่งทียังไงระเบิดตอฟ turn โอ้โหแล้วท่าแกเยอะแล้วแล้วยังไงต่อฮะโอ้โหหลอกหนึ่งจังหวะโอ้โหผิวจริงๆฮะพอจังหวะนี้ตอเลสจ่ายมาพ่อป๋องกพลแตะหนึ่งจังหวะแล้วยังโอ้โหยังโดนตัดไปฮะที่พ่อป๋องหนึ่งครั้งครับ ซี เอ็ม ของเราครับไปครับตัวทำเกมตัวบัญชาการแล้วกระชากมาเลยใช้ความเร็วแล้วจังหวะนี้มีท่าหนึ่ง skill แล้วหลอกอีกหนึ่ง skill แล้วยังไงแล้วยังไงสี่ดัน turn อีกหนึ่งทีแล้วตัดมาจังหวะนี้ดึงโอ้โหแล้ว แตะ speed โอ้โหพ่อป๋องแล้วมาที่พ่อป๋องอีกทีครับ พ่อป๋องโชว์ลีลาแล้ว power shot จังหวะนี้แล้วเป็นพ่อป๋องฮะกับพลทองพับแล้วโอ้โห ท่ากันเยอะซะด้วยดูครับ power shot จังหวะนี้ด้วยซ้ายนี่ฮะพ่อป๋องเปิดเตะมุมครับ ไปเปิดโอ้โหแล้วเปิดพุ่งจัดแล้วโอ้โหเพื่อนได้หม่งชนเสาโอ้โหดูครับเปิดมุมก็ได้ ยิงก็ได้เลี้ยงก็ skill พิ้วโอ้โหน่าจะเก่งแล้วตายบอลอีกที ยังไงฮะเปิดบอลมี early cross โอ้โหแล้วดูโยนทั้งโค้ง พ่อป๋องกพล ดึงหนึ่งจังหวะแล้ว power shot โอ้โห ดูครับ กะพลทองพับครับชื่อนี้ ต้องจดจำไว้ครับแกบอกว่าแกเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในเกมนะเวลานี้เลยนะครับปีสองพันยี่สิบสี่นี้นะ พ่อป๋องกพลก็ซัดยับเลยฮะ อ่าของจริงๆครับแล้วก็ขอบคุณผู้เล่นจากทางบ้านด้วยนะครับกดมาเจอกันพอดีนะก็ได้ลองสัมผัสพ่อป๋องเป็นครั้งแรก แล้วก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเก่งสมคำล่ำลือเลยนะครับไม่ใช่ว่าคิดว่ามีแต่ stat นะอาจจะหลอกตาบ้างอะไรบ้างแต่ดูครับพอเข้าไปเล่นในเกมจริงๆเนี่ยนะด้วยตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม ที่ยืนเนี่ยต้องเป็นคนบัญชาเกมใส่เบอร์สิบนะครับด้วยแผนที่เราเซตให้พ่อป๋องเนี่ยเป็นพระเอกเลยเป็น key man เลยนะต้องบอกว่าเลี้ยงคล่องนะครับผิว ไวนะครับเอ่อมีความแข็งแกร่งพอสมควรเลยนะครับไม่ได้ชนแล้วจะล้มทันทีนะแม้ว่าจะตัวสูงๆอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วก็การยิงเนี่ยต้องเป็นจุดเด่นเลยนะครับทั้งยิงปั่นทั้งหักข้อทั้งเอ่อ power shot นะครับยิงแรงได้ด้วยปั่นก็ได้นะครับคมมาก vision ที่ถือว่าโอเคเลยนะครับเมื่อกี้ในลองเปิดอาจจะยังไม่ได้หม่งเข้าแต่ว่ามีทั้งเปิดเตะมุมเปิด เปิด early cross เข้ามาก็ถือว่าเปิดได้แม่นยำพอสมควรที่เหลือก็ต้องอยู่ที่กองหน้าแล้วในทีมของคุณแล้วนะครับว่าจะทำประตูได้หรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่ได้สัมผัสพ่อป๋องนะครับตอนนี้ครับรีบเข้าเกมไปรับได้เลยครับกับ FC Online นะครับเกมฟุตบอลที่เล่นบนคอมมันกว่าสนุกกว่าไปจัดกันได้ครับ